บรรยากาศการใช้จ่ายของโครงการม33เรารักกันรอบใหม่ ประชาชนทยอยใช้จ่ายอย่างต่อเนื่อง หลังรับเงินเยียวยางวดแรก ขณะที่พ่อค้าแม่ค้าต่างดีใจช่วยกระตุ้นยอดขาย และกำลังซื้อได้เป็นอย่างดี
มาตรการเยียวยาช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์โรคโควิด -19 ก็ยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง หลังรัฐบาลช่วยเหลือตามโครงการเราชนะไปแล้วในสัปดาห์ที่ผ่านมา วันนี้ต่อเนื่องด้วยโครงการม33 เรารักกัน ซึ่งเป็นวันแรกที่เงินเยียวยาจำนวน 1,000 บาท โอนเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังเพื่อช่วยเหลือกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 33 ในระบบประกันสังคม ครอบคลุมกลุ่มผู้ได้รับสิทธิ์ประมาณ 9,270,000 คน โดยบรรยากาศที่บริเวณตลาดเมืองไทยภัทร ตลาดนัดใกล้อาคารสำนักงานใจกลางสุทธิสาร กรุงเทพมหานคร ประชาชนที่ได้รับสิทธิ์ต่างใช้จ่ายวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการของภาครัฐอย่างต่อเนื่องทำให้พ่อค้าแม่ค้าต่างดีใจ หลังวิกฤตโควิด -19 ครั้งนี้ การจับจ่ายใช้สอยก็ซบเซาลงมาก แต่เมื่อมีโครงการม33 เรารักกัน โครงการเราชนะ ออกมาก็ช่วยกระตุ้นยอดขายได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะร้านจำหน่ายอาหารชนิดต่างๆ ต่างบอกว่าวันนี้มีผู้มาใช้จ่ายผ่านโครงการม33 เรารักกันอย่างต่อเนื่อง ช่วยกระตุ้นยอดขายได้เป็นอย่างดี และอยากให้รัฐบาลดำเนินโครงการช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่อง
ก็มีโครงการเข้ามาก็ช่วยได้เยอะเลย กระตุ้นยอดขายได้ ทุกโครงการที่รัฐบาลช่วย แล้วช่วงนี้มามีอีกก็รอดไปช่วยได้เยอะค่ะ
ดีใจอะเนาะที่ว่าประชาชนก็ค่อนข้างแย่ แต่ก็มาช่วยก็ บางคนก็ยังได้อยู่ได้อีกนานหน่อย
ด้านประชาชนที่มาใช้สิทธิ์ส่วนใหญ่เลือกซื้อสินค้าของใช้ในชีวิตประจำวัน ต่างบอกว่าโครงการนี้เป็นทั้งกำลังใจ และขอบคุณรัฐบาลที่ออกโครงการมาช่วยแบ่งเบาภาระค่าครองชีพ ทำให้มีเงินในการจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันมากขึ้น
ก็ส่วนมากจะหมดไปกับค่ากับข้าวอะค่ะ ช่วยลดค่าใช้จ่ายไปเยอะเลยค่ะ ปกติเราจะใช้เงินสดจ่ายหมดเลยแต่ก็ประหยัดไปประมาณครึ่งหนึ่งเลยอะค่ะเราจะเสียเฉพาะค่าเดินทางอย่างเดียว ก็ถือว่าดีหน่อย อยากให้มีโครงการมากระตุ้นอีกอะค่ะ อยากให้เพิ่มวงเงินขึ้นมาอีกนิดนึงอะค่ะ
หลังจากนี้วงเงินงวดที่ 2 ตามโครงการม33 เรารักกัน รัฐบาลจะโอนวงเงินเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังในวันจันทร์ที่ 31 พฤษภาคมนี้ อีกจำนวน 1,000 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 2,000 บาท โดยสามารถสะสมยอดใช้จ่ายได้ถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้ นิตยาคุณสิม รายงานจากตลาดเมืองไทยภัทรค่ะ